สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปข่าวจังหวัดอุดรธานีเดือนกันยายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นผู้แทนพระองค์ปิดการฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเรือนจำกลางอุดรธานีพร้อมมอบประกาศเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม 528 คนเพื่อสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งพาตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้เมื่อพ้นโทษจังหวัดอุดรธานีชนะเลิศการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดระดับประเทศระดับกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่คว้าเงินรางวัล1 ล้านบาทพร้อมโล่เชิดชูเกียรติรางวัลแห่งความภาคภูมิใจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ชาวอุดรธานีในการขับเคลื่อนจังหวัดสะอาดโดยในปีงบประมาณ 2563 ที่ผ่านมาจังหวัดอุดรธานีภายใต้การนำของนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้บูรณาการทุกภาคส่วนขับเคลื่อนอุดรโกคลีนต่อยอดนโยบายจังหวัดสะอาดสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรักษาบ้านเมืองให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยครอบคลุมทุกมิติพื้นราบลำคลองอากาศสร้างอุดรธานีให้สะอาดสวยงามด้วยมือและใจของเรารองรับการเจริญเติบโตของบ้านเมืองสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีจัดพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2560 และปีการศึกษา 2561 สร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานจังหวัดอุดรธานีจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและให้บริการประชาชนบูรณาการการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกหน่วยให้บริการประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าย้ำมาตรการป้องกันโควิด -19 ผู้ร่วมงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้า 100% อุดรธานีตอกย้ำความเป็น Sport City รับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 24-27 กันยายน 2563 ณ สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 10 จังหวัดอุดรธานีบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่รับผิดชอบจัดงานรณรงค์ถ่ายทอดความรู้การผลิตขยายพันธุ์พืชพันธุ์ดีแก่เกษตรกรและประชาชนที่สนใจส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเกษตรแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารพร้อมเปิดแหล่งท่องเที่ยวต้องชมกรมส่งเสริมการเกษตรแอดศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 10 จังหวัดอุดรธานีสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าเดินหน้าส่งเสริม SME ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลยกทัพดิจิทัลสตาร์ทอัพรุกจังหวัดอุดรธานีกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่คาดมีเงินสะพัดมากกว่า 11.6 ล้านบาทคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้า ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 จังหวัดอุดรธานีประจำปี 2563 สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุดรธานีขานรับนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีทาสีเหลืองราชินูทิศอาคารสำนักงาน เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ภาครัฐและประชาชนในการสร้างอัตลักษณ์จังหวัด ส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้แก่ชุมชน สวทช.หนุนอุดรธานียกระดับแหล่งท่องเที่ยวไม้ดอกฤดูฝน ชูปทุมมาห้วยสำราญ สายพันธุ์ใหม่จากงานวิจัย สวทช.เชิญนักท่องเที่ยวชมแชะแชร์ความงามของทิวลิปสยาม ภายใต้แนวคิดปทุมมาเบ่งบาน เที่ยวห้วยสำราญสุขใจ แอทอุดรธานี คณะกรรมการตรวจประเมินผลงานตามโครงการในอำเภอแหวนเพชรประจำปีพุทธศักราช 2563 ลงพื้นที่ตรวจประเมินผลงานในอำเภอเพ็ญหนึ่งในผู้เข้ารับการประเมินพร้อมลงพื้นที่ตรวจผลงานเชิงประจักษ์ณตำบลจอมศรีประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ศึกษาดูงานการปลูกกล้วยหอมทองเชิงพาณิชย์ที่อำเภอสร้างคอมแหล่งผลิตกล้วยหอมทองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสร้างรายได้แก่สมาชิกปีละ 40 ล้านบาทชมชิมช็อปกล้วยหอมทองถึงสวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร และจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานีทำกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีเรือนจำกลางอุดรธานีปล่อย 90 ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 สถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริสรุปผลการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากเพื่อบรรเทาผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งอุดรธานีเป็นหนึ่งใน 3 จังหวัดพื้นที่นำร่องโครงการภายใต้แนวคิดจ้างผู้ว่างงานผู้ถูกเลิกจ้างและบัณฑิตว่างงานเรียนรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปฏิบัติงานในการพัฒนาพื้นที่ในการซ่อมแซมและเสริมประสิทธิภาพแหล่งน้ำการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรประณีตคณะอนุกรรมการบริหารนโยบายที่ดินจังหวัดอุดรธานีหรือคทช.จังหวัดเร่งดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลพร้อมลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินโครงการในพื้นที่เป้าหมายบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่าพะไทยป่าโคกไม้งามตำบลดอนกอยอำเภอพิบูลรักษ์ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 10 ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุดรธานีพร้อมลงพื้นที่สอดส่องโครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนลาดยางในพื้นที่อำเภอเพ็ญโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สมาชิกวุฒิสภาเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาในพื้นที่รวบรวมข้อมูลนำไปพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาพร้อมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนที่อำเภอหนองหานและอำเภอกุมภวาปีสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีสรุปผลการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยหมวดกอก้าวหน้าร่ำรวยอำนวยโชคลาภ 19-20 กันยายน 2563 ได้ยอด 17,721,000 บาทนำรายได้เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและสนับสนุนการดำเนินการช่วยเหลือสังคมในจังหวัดอุดรธานีกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ผลกระทบจากพายุโซนร้อนโนอึลพร้อมประชุมติดตามสถานการณ์และรับทราบนโยบายจากกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติแล้วกลับมาพบกับสรุปข่าวจังหวัดอุดรธานีได้ใหม่ในเดือนตุลาคม 2563 สวัสดีค่ะ